สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Auto Motor Thailand ครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงเวลาของงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า เต็มทีแล้วนะครับ วันนี้คุณจตุรนต์โกมลมิศร์นะครับ รองประธานจัดงาน Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า จะมาพูดถึงงานในปีนี้ให้ฟังครับว่าในปีนี้มีไฮไลท์อะไรน่าสนใจครับ ส่วนในช่วงรถต้องรู้วันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของ Ford Level Up ครับ Ford Level Up นั้นมีการอัปเกรดในเรื่อง performance ของขุมพลังครับ ให้กับทั้ง Ranger ให้กับ Everest นะครับ ก็ไปดูกันว่าการอัปเกรดใหม่ในครั้งนี้จะมีอะไรน่าสนใจ ขุมพลังที่พัฒนาใหม่นั้นขับดียังไงนะครับ ช่วงนี้เรามีข้อมูลให้ครับ และสุดท้ายครับในช่วงรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ครับ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยความแตกต่างของลมยางไนโตรเจน และลมยางแบบธรรมดาครับ ติดตามรับชมกันให้ได้ครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้พักสักครู่ครับ เรื่องราวของบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า จากคุณจตุรนต์รออยู่หลังโฆษณาครับ
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
นี่คือ Metaverse เอ้าฮัลโหล เอ็ม จี สวยนะ จอใหญ่เวอร์ ตรงนี้ใส่ของได้ด้วย แอร์หลังก็มี Wireless Charge ก็มา New เอ็ม จี วี เอส เอช อี วี เป็นตัวตนขั้นสุด หลุดจากทุกมิติเดิมๆ
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
มาสด้าสองใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
Mitsubishi Emotion ผสานการทำงานเครื่องยนต์ไฮบริดใหม่ เปลี่ยนความรู้สึกที่เคยเชื่อ สัมผัสพลังใหม่ ความรู้สึกใหม่ New Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross เอช อี วี
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.
สร้างประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง เจ็ด เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall สี่ Impact เมืองทองธานี
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
สนับสนุนโดยบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ Mazda Ford บี อาร์ จี โฟกัสของเรื่องของยานยนต์นะครับสำหรับเวลานี้นี่ต้องไปกันที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบห้า เลยนะครับ ซึ่งกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว และแน่นอนครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติของเราในวันนี้นะครับจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากคุณจาตุรนต์ โกมลมิศร์นะครับท่านเป็นรองประธานจัดงานนี้นะครับและวันนี้เราจะได้พูดคุยถึงงานมอเตอร์โชว์กันครับสวัสดีครับพี่เจ้ครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับแหมตอนนี้เรียกว่าตีฆ้องกันแล้วนะฮะอึกกระทึกครึกโครมเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่า
ครับผม
มอเตอร์โชว์นี่ถือว่าเป็นโอกาสนะครับสำหรับการ kick off ตลาดรถยนต์ในปีนี้เนี่ยที่จะให้เดินไป
ใช่ครับ
เพราะที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่าตลาดก็เงียบๆนะรองานนี้อยู่ด้วยนะ
จริงๆแล้วมันก็ทุกปีนะครับ
ครับ
เพราะว่าพอเริ่มมกรามาเนี่ย เท่าที่ผมดู record นะ
ครับ
มันก็จะ slow มาเพราะว่ามันก็จะมาเริ่มเอาช่วงของงานมอเตอร์โชว์
ครับครับ ครับครับ
มันก็ผมคิดว่ามันก็เกิดขึ้นทุกๆปีอยู่แล้ว
ครับครับนี่แหละครับก็คือเอ่อพอเริ่มต้นมอเตอร์โชว์เนี่ยถ้าเกิดมอเตอร์โชว์เนี่ยฉายภาพได้สวยงามเช่นเดียวกับทุกๆ
ผม
ปีตลาดก็จะเดินไปข้างหน้าได้ปีนี้แนวความคิดของงานเป็นไงครับ
ใช่ ถ้าเป็นธีมของการจัดงานนะครับ ปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะที่ฝรั่งเศสก็ดีที่ญี่ปุ่นก็ดีซึ่งเพิ่งผ่านมาเนี่ยก็จะเกี่ยวกับ
ครับ
Mobility of Joyful Experience
อืม
มันคืออะไร
อืม
มันก็คือความสะดวกสบายของคนที่เดินทางร่วมกัน ไปในรถ
อ่า
เมื่อก่อนนี้คนขับจะใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ก็จะ enjoy กับการขับไปฟังเพลงไปแต่ปัจจุบันเนี่ยรถรุ่นใหม่ๆที่ทำมาเนี่ยผมคิดว่าเขามีอุปกรณ์มาให้เล่นเนี่ยหลากหลายมาก
ครับ ครับ อืม
เยอะไปหมดนะครับ
ครับครับ
ดังนั้นมันก็คือความสนุกสนานของผู้ร่วมเดินทางไปในรถ
อืมอืมอืม
ที่เราเลือกซื้อมาแล้วเอามาใช้
อืม
มันก็เลยกลายเป็นความสนุกมันเกิดขึ้นได้กับทุกคน
อื
นั่นแหละครับคือคือสิ่งที่มาของ
ม ครับ
Mobility of Joyful Experience
โอ้สวยงามเลยนะครับแล้วก็แนวคิดนี้ก็จะฉายภาพออกมาเป็น
ครับผม
รูปแบบของงานแล้วก็ผู้ร่วมงานปีนี้เนี่ยโอ้ไฮไลท์น่าสนใจเลยนะครับเพราะว่า
ครับผม
มีผู้เล่นรายใหม่เข้ามาในตลาดเยอะเลยทีเดียวนะ
ก็ถ้าจะเป็นครั้งแรกของงานมอเตอร์โชว์นะครับก็ยังเป็นอย่างพวกฉางอัน
ครับ อืม
เอออนแล้วก็วินฟาสที่มาจากเวียดนาม
ครับ อืม เวียดนามครับอืม
นะครับ แล้วก็ทางซิเกอร์
อืม
กับ Xpeng
อืม
Xpeng นี่รู้สึกว่าเขาจะเอารถ มาโชว์นะครับที่เป็นรถที่บินได้
ครับ อืม
ซึ่งในในเมืองจีนเนี่ยรู้สึกว่ามีการทดสอบกันอะไรออกมาเรียบร้อยแล้วเขาก็เลยนำมันเนี่ยครับมาเปิดตัวแล้วก็มาให้ได้เห็นของจริงกันในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ของเรา
ครับ ครับ โอ้ โอ้โหนี่คือลายใหม่ๆนะฮะ
ใช่ครับใช่
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ฟังดูจะเป็นรถไฟฟ้ากันส่วนใหญ่ครับ
ใช่ครับจะจะจะเป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ
อืมอืมแบรนด์หลักๆที่อยู่ในตลาดอยู่แล้วเนี่ยก็นำเสนอกันอย่างน่าสนใจเช่นเดียวกันนะฮะครับ
ใช่ครับใช่ก็มีรถรุ่นใหม่ๆอะไรเข้ามาอย่าง
อืมอืมอืม
Mercedes-Benz ก็รู้สึกว่า จะเอาคอนเซปต์มาด้วยนะครับ
อ่ามี concept car ด้วยอืม
แล้วก็เป็นรถที่สามารถตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นรถที่เอาออกมาวิ่งแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้อยู่ในบ้านเราพวกรถยุโรปทั้งหมด
อืมครับ อ่า
รถญี่ปุ่นทั้งหมดเนี่ยเขาก็มีรถรุ่นใหม่ๆตามที่ตามตามตามที่เราได้นำเสนอข่าวไปแล้วนะครับผมพูดได้เลยนะครับว่างานมอเตอร์โชว์บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่
ครับ อืมครับ ครับ
สี่สิบห้า เนี่ย
ครับ
ถ้าเทียบกับต่างประเทศนะครับเราเนี่ย เป็นบริษัทรถยนต์เนี่ยที่เยอะที่สุด สามสิบเก้า
อืม
แบรนด์ที่เข้ามาร่วมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ ครับ
บางกอกมอเตอร์โชว์ของเราโดยเฉพาะคนไทยนะครับ
อืม
ผมอยากจะเชิญชวนว่าเราเป็นผู้จัดเนี่ย
อืมอืม
เราก็บินไปมาหลายที่ที่เขามีนะครับแต่สิ่งที่เราไปเห็นมันก็คือว่าเราไม่ได้เห็นรถครบทุกยี่ห้อ
ครับ อืม
เหมือนกับประเทศไทย
อืมครับ
นะครับดังนั้นไม่ควรพลาด
ครับ
นะครับ
น่าสนใจมากผมมีความคิดเห็นของผู้เข้าร่วมงานนะครับมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
สำหรับงาน Bangkok International Motor Show ในปีนี้นะครับ Mercedes-Benz ประเทศไทยก็จัดบูธแสดงรถยนต์เนี่ยโดยได้แรงบันดาลใจมาจากงาน สอง งานด้วยกันก็คืองาน ไอ เอ เอ ที่มิวนิกนะครับแล้วก็งาน ซี อี เอส ที่ลาสเวกัสนะครับนอกจากได้แรงบันดาลใจแล้วเนี่ยเรายังมีการนำเอารถต้นแบบนะครับก็คือรถ Vision หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับคันสีส้มที่เห็นอยู่ในสื่อเยอะแยะเนี่ยก็จะมาจัดแสดงครั้งแรกในภูมิภาค Southeast Asia นะครับในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยก็มาจัดแสดงที่นี่ นอกจากนั้นนี่ยังมีไฮไลท์อีกหลากหลายรุ่นนะครับที่มาทยอยมาเปิดตัวกันในงานนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น จี แอล ซี Coupe นะครับรุ่นใหม่นะครับหรือจะเป็นรถที่เป็น Full Size เอส ยู วี อย่าง The New จี แอล เอส นะครับ สี่ห้าศูนย์ ดี ก็จะถูกนำมาจัดแสดงที่นี่ ยังไงก็แวะมาที่บูธของ Mercedes-Benz ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ก็สวัสดีนะครับ แฟนๆ Mazda นะครับสำหรับปีนี้นะครับ Mazda ในบูธ Mazda Booth ในงาน Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า นะครับเราก็มีการปรับรูปแบบบูธใหม่นะครับให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับโดยการนำเอาเขาเรียกว่า Brand Value Management นะครับหรือ พี พี วี เข้ามาปรับรูปแบบใหม่ของบูธนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเชิญชวนแฟนๆ Mazda นะครับเข้ามาเยี่ยมชมบูธในงานครั้งนี้นะครับและนอกเหนือจากบูธที่มีการปรับใหม่แล้วนะครับรถที่นำมาแสดงในครั้งนี้ก็เป็นล้วนแล้วแต่เป็นรถที่น่าสนใจทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ Mazda สอง Mazda สาม ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ แปด นะครับและที่สำคัญนะครับยังมีนะครับการเปิดรถรุ่นใหม่นะครับ บี ที ห้าสิบ ตัวใหม่นะครับแล้วก็ เอ็ม เอ็กซ์ ห้า นะครับ Sport Roadster ของ Mazda ตัวใหม่เช่นกันนะครับในงานครั้งนี้นะครับก็อยากเชิญชวนแฟนๆ Mazda นะครับเข้ามาที่บูธ Mazda ที่งาน Motor Show แห่งนี้นะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกนะครับสนใจรถ Mazda ก็เข้าเยี่ยมชมได้ที่บูธ Mazda ทั่วประเทศครับผม
สำหรับ Porsche ประเทศไทยโดย เอ เอส Group นะคะ เราได้เข้าร่วมงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า นี้ โดยแอบกระซิบบอกนิดนึงค่ะว่าเราจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยสำหรับรุ่นที่ว่าเร็วที่สุด แรงที่สุด และเป็น iconic ของแบรนด์นะคะ อย่าง เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม อาร์ เอส ค่ะ และมาพร้อมกับไฮไลท์นะคะ เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S Cabriolet ด้วย มาจอดให้เห็นกันเลยว่าเครื่องยนต์ของ Turbo นะคะ และเครื่องยนต์ เอ็น เอ ของท็อปสุดของแบรนด์ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ พร้อมกันนี้ยังมีรถยนต์ Porsche ครบครันทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแปด Cayenne Macan Panamera และ Taycan ครบครันทุกรุ่นให้ได้สัมผัสและจับจองเป็นเจ้าของในงานค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ เรายังมีสิทธิพิเศษมากมายที่รอท่านอยู่ค่ะ พร้อมกับข้อเสนอพิเศษเพียงเข้ามาที่บูธของเราค่ะ Porsche ประเทศไทย และสอบถามที่ปรึกษาทางการขายของเราได้ตลอดเวลานะคะ เรายินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
Ford ประเทศไทยนะคะเพิ่งได้ประกาศเปิดเผยสเปค แล้วก็ราคาสำหรับรถรุ่นใหม่ไปนะคะ Ford Ranger Wildtrak วี หก นะคะ แล้วก็ Ford Everest Platinum ใหม่ วี หก นะคะ ก็จะเป็นรถ สอง รุ่นที่ Ford นำมาจัดแสดงให้ประชาชนได้ชมเป็นครั้งแรกตัวจริงเลยที่งานมอเตอร์โชว์ในปีนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะในวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ยี่สิบหก มีนาคมเวลาเที่ยงตรงนะคะ เราจะเปิดให้จองออนไลน์พร้อมกันทั่วประเทศด้วยค่ะ ก็เรียกว่าเป็นวันรอบสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นของบูธ Ford นอกจากนี้นะคะที่บูธฟอร์ดในปีนี้เรายังมีลูกเล่นมีกิมมิคมีกิจกรรมสนุกสนานที่เหมาะสำหรับคนที่สนใจรถกระบะแล้วก็รถ เอส ยู วี สำหรับครอบครัวค่ะ มาสนุกที่บูธฟอร์ดกันนะคะ
กลับมาที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ ปีนี้เนี่ยน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งลงทุนกว่า สามร้อย ล้านบาทนะครับแล้วก็มีการขยายพื้นที่อีก
ครับ ครับ
อันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เนื่องจากว่ารถยนต์เองเนี่ยสามสิบกว่าแบรนด์นะครับ
อืม ครับอย่างที่ว่านะฮะ
แล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นใน
ครับ
Hall Challenger หนึ่งถึงสามเนี่ยมันเลยกลับกลายเป็นแค่
ไม่พอละไม่พอละ
เรื่องของรถกับมอเตอร์ไซค์นะครับ
โอ้ครับ
ส่วนเราเองเราก็ไปขยายพื้นที่กว่า หมื่นหกพัน ตารางเมตรนะครับ
อืมครับ
ที่ Impact Forum Hall สี่
อืม
ซึ่งอยู่ชั้นเดียวกับงาน มอเตอร์โชว์นะครับ
ครับ
ตรงนั้นก็จะมีทั้ง อุปกรณ์ตกแต่งรถนะครับมีแคมปิ้ง
อืมอืมอืม ครับ
มีรถโบราณมีรถสปอร์ตคันหนึ่งสี่ร้อย
อืม
ห้าร้อย ล้าน
โอ้
ที่เราได้ยืมมานะครับเพื่อที่จะให้ผู้เข้าชมงานของเราเนี่ยได้เห็นว่าไอ้ที่เขาคุยกันเนี่ยรถสี่ร้อยล้านสามร้อยล้านเนี่ย
ครับ อืม ครับ ครับ
หน้าตามันเป็นยังไง
อืม ครับ
นะครับปีนี้เนี่ยถ้าใครซื้อตั๋วร้อยบาทนะครับแล้วก็ กรอกข้อมูลลงในแอปนะครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะรับรถรถยนต์ไฟฟ้านะครับหนึ่งรางวัลก็คือลูมิก เป็นรถรุ่นใหม่เลยแล้วก็รถจักรยานยนต์อีกสี่คันสำหรับผู้ซื้อบัตรนะฮะ
อืม ครับอา ครับ
ก็มี Honda Yamaha Suzuki
โอ้ ครบเลยครับ
นะ Kawasaki นะครับนั่นคือสี่ยี่ห้ออันนั้นอันแรก
อืม ครับ อืม
แล้วก็อันต่อไปก็คือว่าสำหรับผู้ที่ ซื้อรถจักรยานยนต์
อืม
หรือจองรถยนต์ในงาน
ครับ ครับ
นะครับก็ มาที่ information ของเราสามารถที่จะกรอกแล้วก็โชว์บัตรนะครับ
อืม ๆ ๆ
ท่านก็สามารถที่จะรับรถ เอ็ม จี สี่
อ๋อลุ้นรางวัลรถยนต์เลย
นะครับรุ่นใหม่ ครับผมเพื่อ
เอ็ม จีสี่ นะครับ
เอ่อจะได้สำหรับผู้ที่จองรถยนต์นะครับสำหรับคนที่ซื้อจักรยานยนต์ในงานก็จะได้รถ
ครับ ครับ
ซี โอ นะครับ เอ อี หก plus
อืม
ซึ่งก็เป็นรุ่นใหม่เหมือนกันนะครับมีสิทธิ์ที่จะได้รับลุ้นรางวัลคนที่ซื้อรถยนต์ได้รับรถยนต์คนที่ซื้อมอไซค์ได้รับมอไซค์เนี่ย
ครับ อา อืม
ต้องรอจนกว่าทุกสิ่งทุกอย่างของการตกลงกับบริษัทนั้นๆ
อา
คุณผ่านไฟแนนซ์คุณผ่านทุกอย่างแล้วคุณรับรถ
อา ครับๆ อา
คุณถึงจะได้รางวัลนี้แต่ถ้าไม่เราก็จะไปรางวัลที่เราสำรองไว้สำหรับคนต่อไป
อา ถัดไปอา ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่บอกว่าพอมาลงปุ๊บแล้วคุณจะได้
<laughs> โชคดีแล้วไปเอาของรางวัลดีกว่า รถที่จองไว้ไม่เอาแล้วไม่ได้
<laughs> ดังนั้นนะ มันก็ต้องผ่าน process ทุกอย่างของการซื้อขายให้จบซะก่อน
<laughs> ครับ ครับ เอาละครับ ปีนี้เราก็จะได้เจอกับ เอ่อ งานมอเตอร์โชว์ในรูปแบบที่เรียกว่ายิ่งใหญ่อลังการอย่างที่ว่านี้นะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันที่
วันที่ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ
มีนานะครับถึง
ครับ
เจ็ด เมษายน
ครับ ขอบคุณพี่เต้มากๆนะครับสำหรับรายละเอียดสำหรับงานมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้
ครับผม ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ และท่านผู้ชมครับ แน่นอนครับ เราพลาดไม่ได้อย่างยิ่งเลยนะครับ ที่จะไปเจอกันในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมไปจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับ Impact Challenger เมืองทองธานีครับ
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
นี่คือ Metaverse เอ้าฮัลโหล เอ็ม จี สวยนะ จอใหญ่เวอร์ ตรงนี้ใส่ของได้ด้วย แอร์หลังก็มี Wireless Charge ก็มา New เอ็ม จี วี เอส เอช อี วี เป็นตัวตนขั้นสุด หลุดจากทุกมิติเดิมๆ
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
Mazda สองใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
Sport Premium กับ Honda City อี เอช อี วี ใหม่ ภายในกว้าง สบาย อัตราเร่งแรง ประหยัดน้ำมันไปได้ไกลขึ้นอีก Honda City Turbo ใหม่ ขับสนุกทุกสเต็ป ปลอดภัยกับ Honda Sensing ในทุกรุ่นย่อย แรงล้ำประหยัดครบคำตอบของวันนี้
สร้างประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง บางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง เจ็ด เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall สี่ Impact เมืองทองธานี
แรงทะลุเวิร์ส Isuzu X Series. Gotta cross the line.
เข้าสู่การเดินทางของทริป Ford Level Up นะครับ Ford Level Up นี่ก็จะใช้รถตัวของ Ford Ranger Wildtrak ที่เป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับ มาทดลองขับกัน ผมรับช่วงต่อจากเพื่อนสื่อนะครับ เขาขับทางเรียบ ขับทางขึ้นเขาลงเขาไปแล้ว หน้าที่ออฟโรดก็ตกเป็นของผมนะครับกับวันนี้ที่เราจะได้ลองถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะ หนึ่ง ขุมพลังเครื่องยนต์นะครับ วี หก สามจุดศูนย์ ลิตรดีเซล สองร้อยห้าสิบ แรงม้าพร้อมกับแรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร สอง ระบบขับเคลื่อนแบบ Full Time นะครับ เป็นขับสี่แบบ Full Time ครั้งแรกที่ Ford เอามาใส่ การปรับปรุงของตัว Ford Ranger Wildtrak กับขุมพลัง สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก ในครั้งนี้ ถ้าถามว่าภายนอกเนี่ยเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง ก็ยังคงรูปแบบของ Ford Ranger นะครับแบบเดิม ไฟหน้าเป็น Matrix แอล อี ดี แต่ว่าเขาเพิ่ม เขาเพิ่มตัวไฟส่องสว่างรอบๆคันนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกเปิดตำแหน่งไฟรอบๆคันได้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาข้างหน้าหรือข้างหลัง และอีกหนึ่งจุดที่มีการปรับปรุงนั่นก็คือตัวของล้อแม็ก เดิมทีใช้ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ในครั้งนี้ Wildtrak เปลี่ยนใหม่เป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วพร้อมกับยาง สองสองห้า ห้าสิบห้า ยี่สิบ นิ้วนะครับ ขยับไซส์ขึ้นไปอีก สอง ไซส์เลยนะ ก็จริงๆแล้วการปรับปรุงใหม่ในครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะ ภายในเนี่ยก็จะมีตัวของระบบขับเคลื่อนที่ผมบอกว่าเป็น ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time นะครับ มีตัวปรับโหมดการขับขี่เบาะนะครับ เดินได้คู่เป็นสีส้มก็แบบ Wildtrak อยู่แล้วนะครับ มีการปักฉลุโลโก้ Wildtrak ฝังไว้ที่ตัวเบาะนะฮะ ตอนนี้นะครับผมเริ่มขับไต่ขึ้นเนินชันไปเรื่อยๆแล้ว โหมดที่ใช้นะครับก็จะเป็นโหมด โฟร์ เอ หรือว่าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time ซึ่ง ตรงโหมดตรงนี้ครับเขาอัจฉริยะตรงที่ว่า เขาจะพลิกแพลง ในเรื่องของตัวการปล่อยกำลังเอง ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราเจอครับ Eco Sticker เขายืนยันไว้อย่างนี้ครับ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงของตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี หก ตัวนี้นะครับ อยู่ไม่เกิน สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะ อยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า สิบเอ็ดจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรก็ทั่วไป กำลังของเขาเหลือเฟือ เหลือเฟือเพราะว่าในการขึ้นทางชันนะครับ หรือในการเร่งแซงต่างๆเนี่ย คือทำได้สบายๆ แล้ว torque หกร้อย นิวตันเมตรมาที่รอบต่ำ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ รอบเท่านั้นนะครับ คุณก็สามารถนำพารถเนี่ยที่มีน้ำหนักตัวตันกว่าๆ ขึ้นทางชันๆ แบบที่เรากำลังเดินทางอยู่เนี่ยได้สบายๆ ไม่ต้องเติมคันเร่งมากนักนะครับ การเก็บเสียงในห้องโดยสารก็น่าสนใจนะครับ ค่อนข้างจะเงียบ คือ Ford เนี่ยทำรถออกมาค่อนข้างจะเนียบเลยนะฮะ เออผมไปลองมาหลายตัวนะ ทั้ง Everest ทั้ง Wildtrak ทั้ง Raptor นะครับ ก็ การเก็บเสียงในห้องโดยสารเนี่ยสอบผ่าน ทีนี้เขาบอกว่าขับเคลื่อนสี่ล้อ full time ของเขาเนี่ยนะ ก็เป็นการประยุกต์ใช้โดย กล่องสมองกลเป็นเป็นการประมวลผลให้เอง ว่าระบบขับเคลื่อนข้างหน้าจะกี่เปอร์เซ็นต์ข้างหลังจะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ลองเล่นดู ก็ตัวสัญลักษณ์ตรงปุ่มปรับโหมดเนี่ยแหละ คุณกดไปที่ โฟร์ เอ เนี่ยนะ ก็ระบบขับเคลื่อนมันก็จะประยุกต์ให้เองนะครับ ทางดุๆเมื่อกี้จบเลย เจอ Ranger Wildtrak เครื่องใหม่เข้าไปฮะ เล่นซัดทางนี่เป็น เด็กๆขับไปเลยอะครับ ท่านผู้ชมครับเรียบร้อยครับกับกิจกรรม Ford Level Up Level Up ของ Ford ในครั้งนี้เป็นการอัปเกรดสมรรถนะนะครับกับเครื่องยนต์ วี หก สามจุดศูนย์ ลิตร ดีเซลเทอร์โบเดี่ยวนะไม่ใช่เทอร์โบคู่ และขุมพลังตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าพร้อมกับแรงบิด หกร้อย นิวตันเมตรครับต้นทางการพัฒนามาจากอังกฤษเลยนะครับแล้วก็เดิมทีบล็อกเครื่องนี้เคยใช้งานกับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตอนนี้ลงมาอยู่ในกระบะหนึ่งตันกับ Ford Ranger Wildtrak ทึ่งในหลาย ๆ เรื่องนะครับ เรื่องแรกขุมพลังพลังเหลือ ๆ เลยฮะทั้งทางเรียบนะครับทางขึ้นเนินลงเนินรวมถึงทางออฟโรดที่ได้ใช้งานมา เชื่อไหมทางออฟโรดที่ขึ้นมันชันๆเนี่ยผมไม่ได้ใส่ขับสี่ครับ ใส่ขับสองขึ้นมาและความชันของพื้นที่ขับสองพลังเหลือๆเลย สองพัน รอบก็ขึ้นมาได้นะบางช่วงที่ไปใส่ขับสี่ครับอยากลองดูว่าการครั้งแรกที่เอาระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time มาใส่ในกระบะของ Ford เนี่ยจะเป็นยังไง มันช่วยอำนวยความสะดวกได้เยอะมากๆนะครับเดิมทีเนี่ยขับสองพลังเหลือๆอยู่แล้วแต่พอขับสี่ไม่ต้องเปลืองแรงไม่ต้องเปลืองคันเร่งมากมายเลยช่วงล่างทางวิศวกรของ Ford เขาบอกอย่างนี้ครับย้ายจาก Wildtrak ตัวเดิมตัวเดิมในส่วนของเทอร์โบคู่ที่เป็นตัว สองจุดศูนย์ ลิตรเนี่ยนะ ย้ายลงมาอยู่ใน วี หก สามจุดศูนย์ ลิตรและไม่มีการอัปเกรดอะไรเลยนอกเสียจากจุดยึดที่เปลี่ยนตำแหน่งใหม่รวมถึงกับคอม้านะครับเปลี่ยน material จากเหล็กให้กลายเป็นตัวของวัสดุอลูมิเนียมอลลอยแค่นี้เองแต่ feeling ที่มันขึ้นมาครับรับรู้ถึงความนุ่มนวลนะครับการยึดเกาะถนนที่ดีมากๆการเก็บเสียงการซับแรงสั่นสะเทือนเยี่ยมไปเลย นิดนึงตรงที่ว่าตัวเกียร์ e-shifter ครับที่เป็นสิบจังหวะตรงนี้นะถ้ามี paddle shift ที่พวงมาลัยมันจะทำให้การใช้งานง่ายยิ่งขึ้นเพราะว่าตัวของตำแหน่งคันเกียร์เองเนี่ยเราไม่สามารถผลักขึ้นหรือผลักลงในการปรับอัตราทดได้ต้องไปบวกลบที่ตำแหน่งคันเกียร์ถ้ามี paddle shift มาให้นี่แจ๋วเลยนะทึ่งในหลายๆเรื่องนะครับช่วงล่างเนียบมากเครื่องยนต์พลังเหลือๆเลยราคาจำหน่าย หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทถ้าเทียบกับ Wildtrak ตัวเดิมครับตัวเดิมราคาอยู่ประมาณล้านสามโดยประมาณก็ปรับเพิ่มมา สองแสน ถึง สามแสน บาทโดยประมาณนะคุณลองแลกดูแต่ก่อนที่จะแลกเปิดใจไปลองขับดูแล้วคุณจะรู้ว่าการปรับปรุงใหม่ของ Ford ในครั้งนี้เหมือนเป็นการเปลี่ยนกระบะยุคนี้ไปเลยครับช่วงล่างคล้ายๆ เอส ยู วี แล้วตอนแรกผมยังเข้าใจว่าเป็นในรูปแบบของ Body on Frame แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแหนบครับอารมณ์ feeling ใกล้เคียงกับ Everest มากๆนะครับน่าสนใจไม่น้อยคุณไม่ต้องไปโหนถึง Raptor ก็ได้โหมดการขับขี่มีมาให้เหลือเฟืออยู่แล้วแม้ว่าจะด้อยกว่า Raptor นะ Baja ไม่มีใช่ไหมครับแล้วอีกอีกสองโหมดไม่มีหกโหมดที่เหลือใช้งานในเมืองไทยทุกสภาพเส้นทางใช้ได้หมดแหละครับ
สนับสนุนโดย Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส
รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ตอน ความต่างของลมยางไนโตรเจนกับลมยางธรรมดา ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนยางรถยนต์ชุดใหม่ ร้านยางชั้นนำมักจะเสนอการเติมลมยางด้วยไนโตรเจน แทนการเติมลมยางด้วยลมธรรมดา จึงเกิดเป็นข้อสงสัยว่าการเติมลมยางไนโตรเจนจะมีข้อดีข้อด้อยกว่าลมยางธรรมดาอย่างไร รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ วันนี้มีคำตอบมาแจ้งให้ทราบครับ ข้อดีของการเติมลมยางด้วยไนโตรเจน ลมยางไนโตรเจนไม่ทำให้กระทะล้อเป็นสนิม เพราะไนโตรเจนไม่มีส่วนประกอบของน้ำหรือ เอช ทู โอ ซึ่งน้ำจะไปทำปฏิกิริยากับกระทะล้อที่เป็นเหล็ก และก่อให้เกิดสนิม แป้งที่เคลือบยางก็จะไม่เป็นก้อน เพราะหากเราเติมลมธรรมดา ในลมที่เราเติมเข้าไปจะประกอบด้วยไฮโดรเจน ออกซิเจน และสารอื่นๆ เมื่อมีการรวมตัวของไฮโดรเจนและออกซิเจน ก็จะเกิดเป็นหยดน้ำ ทำให้แป้งที่เคลือบยางกลายเป็นก้อน หากใช้ไปนานๆ ก้อนแป้งก็จะโตขึ้น และทำให้ความสมดุลของล้อเปลี่ยนไป ลดการระเบิดของลมยาง เพราะก๊าซไนโตรเจนเป็นก๊าซเฉื่อย การขยับตัวจะเคลื่อนที่ช้า โมเลกุลเสียดสีกันน้อย ทำให้เกิดความร้อนสะสมของลมยางต่ำ แรงดันลมมีการเปลี่ยนแปลงน้อย ลดโอกาสการระเบิด ตรงข้ามกับแรงดันลมธรรมดา ที่จะมีออกซิเจนและไฮโดรเจนรวมตัวกันเป็นน้ำ ประกอบกับเมื่อยางร้อนก็จะมีการแยกของอะตอม และจะเพิ่มปริมาณมากขึ้น ทำให้แรงดันลมยางไม่แน่นอน มีความเสี่ยงของยางระเบิดมากกว่า ลมยางไนโตรเจนสามารถทำให้การขับขี่นุ่มนวลและเสียงดังจากยางกระทบกับคลื่นตะเข็บของถนนลดลง ไม่ต้องตรวจสอบลมยางบ่อยๆ เพราะอะตอมไนโตรเจนมีขนาดโตกว่าออกซิเจน ทำให้การซึมผ่านของไนโตรเจนน้อยกว่า ยืดอายุการใช้งานของยาง เพราะหากเติมลมธรรมดา ออกซิเจนจำนวนมากจะไปทำปฏิกิริยากับสารเคมีในยาง ทำให้ยางเสื่อมสภาพเร็ว หากเติมไนโตรเจนช่วยให้ยางมีอายุการใช้งานที่ยาวขึ้น เนื่องจากไนโตรเจนเป็นก๊าซเฉื่อย ทำให้อุณหภูมิยางน้อย เติมลมยางไนโตรเจนช่วยให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้ ด้วยอุณหภูมิของล้อที่ลดลง จะช่วยลดแรงเสียดทานในการหมุนของยาง จึงช่วยประหยัดน้ำมัน ขับปลอดภัยขึ้นแน่นอน เพราะยางอุณหภูมิไม่สูง โอกาสจะระเบิดต่ำ การเติมลมยางด้วยไนโตรเจนนั้น จะต้องมีค่าใช้จ่ายในการเติมแต่ละล้อ ตามที่ศูนย์ให้บริการรถยนต์ หรือร้านเปลี่ยนยางเป็นผู้กำหนด ต่างจากการเติมลมยางด้วยลมธรรมดา ที่สามารถหาเติมได้ฟรีจากสถานีบริการน้ำมันทุกแห่ง นอกจากนี้การเติมลมยางแข็งไปหรืออ่อนไป ก็มีผลต่อการขับขี่คือ หากเติมลมยางอ่อนเกินไปจะรู้สึกได้ถึงช่วงล่างที่นุ่มนวลขึ้นแต่เครื่องยนต์จะทำงานหนักกว่าปกติเกิดการสิ้นเปลืองน้ำมันมากกว่าเดิมรถมีอาการโยนตัวเมื่อขับขี่ด้วยความเร็วเสี่ยงต่อการระเบิดของยางสูง เนื่องจากแก้มยางจะบิดตัวจนเกิดความร้อน แรงดันในลมยางจะขยายตัว หากเติมลมยางแข็งเกินไป การออกตัวจะดีกว่าแต่ประสิทธิภาพการยึดเกาะถนนบนทางโค้งจะลดลงการเบรกกระทันหันจะเพิ่มระยะมากยิ่งขึ้น การเติมลมยางแข็งเกินไปจะทำให้รถเกิดแรงสั่นสะเทือนตลอดเวลาขณะขับขี่และหากตกหลุมขณะที่ขับมาด้วยความเร็ว แรงกระแทกอาจทำให้ยางระเบิดได้เช่นกัน ดังนั้นการเติมลมยางในระดับแรงดันให้ตรงตามสเปคที่กำหนดไว้จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งและต้องหมั่นตรวจสอบระดับแรงดันลมยางอยู่เสมอเพื่อการเดินทางที่ปลอดภัยในทุกเส้นทางครับ
ท่านผู้ชมครับ รายการของเราเดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ ต่อจากนี้ไป สอง สัปดาห์ครับ ผมเตรียมนำเสนอเรื่องราวของบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า นะครับ รอรับชมให้ได้นะครับว่ารถใหม่ในปีนี้จะมีอะไรบ้าง รวมถึงแคมเปญเร้าใจของค่ายต่างๆ จะมีอะไรน่าสนใจ ห้ามพลาดครับ กลับมารับชมรายการของเราได้ใหม่นะครับ ทุกวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งจนถึงห้าทุ่มทางทบห้ากดห้าวันนี้ต้องขอขอบคุณทางโชว์รูม Mazda Albatross รามอินทรากมสองนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำครับ รอรับชมเรื่องราวของมอเตอร์โชว์ให้ได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ